สวัสดีค่ะ คุณสมิธ
ครับ
ชื่อธิดานะคะ มีความสนใจด้านดาราศาสตร์และอยากจะหาผู้ชายสักคนที่สนใจเรื่องเดียวกัน ไว้คุยเป็นเพื่อน
มาโนด นายเป็นโสดมาแล้วสามสิบปีนะ เรื่องดาราศาสตร์เนี่ยนายก็สนใจเหมือนกัน ตอนเนี้ยถึงเวลาแล้วนะที่นายจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่ง ที่สนใจในเรื่องเดียวกับนายไง
ลองดูแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณมาโนช <laughs> ถึงเราจะไม่เคยรู้จักกัน แต่ฉันก็มั่นใจว่าเราเข้ากันไม่ได้ อย่าว่าแต่เพื่อนเลยนะคะ แค่เป็นคนรู้จักก็รู้สึกไม่สะดวกใจ ขอโทษนะคะ
โล่งอกไปที ที่บ้านผมก็คงไม่ยอมรับคนวรรณจันทานเหมือนกันนะครับ